สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจำได้ไหมครับคลิปที่แล้วพี่เพชรพูดถึงน้ำมะพร้าวนะครับว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับก็คือน้ำมะพร้าวช่วยเรื่องการไปชะล้างนะครับกรดโซเดียมในร่างกายของเรา แต่วันนี้นะครับพี่เพชรจะมาพูดถึงโทษของการดื่มมะพร้าวโดยดื่มน้ำมะพร้าวโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวาน หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือคนที่มีปัญหาเรื่องไตเสื่อมอยู่นะครับ ที่ต้องหลีกเลี่ยงเนี่ยนั่นก็เพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยนะจริงๆแล้วเขาก็คือน้ำตาลนั่นเอง เพื่อนๆเคยเดินทางไปทางสมุทรสาครหรือว่าแม่กลองไหมครับทางบ้านแพ้วนะข้างทางเขาจะมีขายน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกที่ผลิตจากเกสรของมะพร้าวเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นน้ำมะพร้าวเนี่ยจึงมีน้ำตาลด้วยนะที่เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับไม่ควรดื่มเยอะหรือดื่มบ่อยจนเกินไป และที่สำคัญนะแร่ธาตุต่างๆในน้ำมะพร้าวเนี่ยอย่างเช่นโพแทสเซียมหรือว่าโซเดียมพวกนี้นะครับเขาจะมีส่วนช่วยเรื่องการขับปัสสาวะด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าคนที่เป็นโรคไตไม่ควรดื่มมะพร้าวหรือควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะพร้าวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่คนที่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานอยู่อยากได้อะไรที่มันสดชื่นนะครับกินแล้วดีต่อสุขภาพดีต่อใจนะครับนี่ครับพี่เพชรแนะนำครับเครื่องดื่มรังนกแท้ KIM นะครับสูตรไซลิทอลนะครับเขาจะดูดซึมได้ช้านะครับแล้วก็ไม่ขึ้นกับสารอินซูลินด้วยนะครับเลยไม่ทำให้น้ำตาลข้ามตาลเนี่ยเราเพิ่มนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีนะครับมีประโยชน์นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้เพื่อนๆเราด้วยนะครับขอบคุณครับ